สวัสดีค่ะ พบกับย่าใหญ่อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ต้องบอกว่า <laughs> เป็นคลิปซ่อมนะคะจากคลิปที่แล้วรู้สึกว่าเครื่องเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะมันมันดับไปเฉยๆนะคะก็เลยทำให้เหมือนค้างอยู่นะคะค้างอยู่ก็เลยมามาพูดต่อว่า การเรียนรู้จากกลยุทธ์ที่ที่เราตั้งไว้เดิมก็คือว่าเด็กให้เลียนแบบเราก่อนนะคะเลียนแบบนะคะเอาประโยคที่เราให้อะไรเงี้ยไปฝึกฝึกแล้วก็รู้จักมีความคิดเป็นของตัวเองบ้างเล็กๆน้อยๆจนสามารถสร้างงานซึ่งเป็น academic writing นะคะการบรรยายกราฟนะคะหรือตัว figure ต่างๆได้นะคะซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องจำเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาสอบ standardized test ต่างๆเนี่ยมันก็จะนำไปใช้ได้นะคะไม่ได้สูญเปล่านะคะไม่สูญเปล่านะและย่าก็คาดหวังว่าเขาเขาจำได้ด้วยนะและจากนั้นเนี่ยย่าก็มองว่าการที่ย่าให้ให้คะแนนเป็นแบบ subjective อย่างเงี้ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการถูกผิดนะเป็นการว่าคุณสื่อสารได้เนี่ยเราก็จะให้และอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งดีว่าเขาจะกล้ากล้าที่จะแสดงกล้าที่จะสื่อสารอ่าอันนี้มันก็จะเป็นความเหมือนเหมือนให้รางวัลทางบวกอ่ะให้เขาให้ให้พลังเป็นการกระตุ้นให้เขากล้านะสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คืออยากให้เด็กมีความกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะผลิตผลงานนะคะจะด้วยเพราะว่าอยากได้เกรดหรืออะไรก็ตามนะแต่เป็นการอยากได้เกรดด้วยอะไรอะด้วยการแสดงพลังของตัวเอง ถือว่าเป็นการดีแล้วมันจะอยู่มันจะติดเป็นทักษะของเขาได้นะเพราะฉะนั้นย่าไม่มายนะคะว่าเขาจะคิดอย่างไรเพื่อเกรดหรือเพื่ออะไรเพียงแต่ว่าขอให้ทำตาม strategy ที่ย่ากำหนดก็เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยต้องมา confirm อีกครั้งว่ามันได้จริงๆนะคะมันได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ผู้สอนนะคะหันมา ใช้กันเยอะๆนะคะแล้วก็ต้องขยัน <laughs> ขยัน ขยันอะไรนะตรวจงานนะคะ มันเป็นอะไรที่หนักหน่วงทีเดียวนะคะกับการ คอมเมนต์ อืมนะต้องเป็นคอม commentator เนี่ยแหละสำคัญหรือเป็นนักจิตวิทยา นะคะที่จะให้ ให้ให้อะไรอะเขาเรียก ให้รางวัลนะ เป็นการเสริม stimulus response อะไรที่แบบเรียนจิตวิทยามา ย่าก็พยายามนะคะเมื่อวานเนี่ย สิบเก้าคน ที่ย่า ทำให้เสร็จภายในหนึ่งวันนะคะวันนี้จะทำเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่คงไม่ได้ภายในหนึ่งวันแต่จะต้องพยายามให้ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะคะ เนื่องจากว่าเราได้เห็น ผลอันเป็นที่น่าพอใจแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคาดหวัง ให้มัน สูงขึ้น complicate มากยิ่งขึ้นนะคะให้เด็กดียิ่งขึ้น นะ นะ ผลแบบนี้มันสร้างกำลังใจนะมันสร้างกำลังใจให้กับผู้สอนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ที่คิดสิ่งนี้ที่เสียสละทำสิ่งนี้ ขอบคุณตัวเอง และ ขอบคุณ ผู้เรียน ที่ยอมทำตาม มุ่งมั่นนะคะทำให้ น้องๆหลายๆคนนะคะจากยี่สิบสี่ สิบเก้าคน นะคะที่กล้าที่จะทำในสิ่งนี้นะหลายก็ถือเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ get the point นะนะ hit hit the point นะ hit the target เยี่ยมมาก นะถือว่าแฮปปี้ นะคะสำหรับคลิปนี้ ก็มาฝาก ความสุข นะให้กับ ท่านผู้ติดตามนะและท่านอื่นๆที่สนใจ นะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะนะคะ อยากให้มาฟังกันเยอะๆนะคะ มันเป็นเกร็ด นะคะจากการทำจริงอะไรพวกนี้นะคะ ย่าเอาแต่เรื่องที่ย่า ประสบจริงอะมาพูดทั้งนั้นแหละค่ะนะคะเป็น เหมือนเป็น บทเรียนหรือเป็นประสบการณ์นะ ถ้าสนใจก็นำไป ลองใช้กันดูได้นะคะ แต่ที่แน่ๆ Self Study เป็น รูปแบบของย่าที่ย่าต้องการโปรโมทมากเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป